สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปาครับผมนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงเกมเกมหนึ่งที่กำลังมาแรงณเวลานี้คือ Tower of Fantasy นั่นเอง จะเป็นแนวเกมที่เป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ซึ่งเป็น Open World นะครับ เรียกว่าเปิดโอกาสที่ทำให้เราสามารถที่จะไปประจนภัยบนโลกกว้างและเป็นแนว Open World นั้น ซึ่งเป็นเกมที่พัฒนาขึ้นโดยทีม Hotta Studio นะครับ แล้วก็บริการโดย Level Infinite นะครับ เราต้องเล่าก่อนนะเบื้องหลังของ Tower Fantasy เนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ในยุคอนาคตนะครับ ทรัพยากรบนโลกที่เราอยู่เนี่ยมันเกิดการขาดแคลนขึ้นมาพอมันเกิดการขาดแคลนปุ๊บมนุษย์เนี่ยโอ้ยเขาเลยต้องอพยพมาหาดาวดวงใหม่ ดาวดวงนั้นเรียกว่าดาวไอดาเสร็จแล้วปุ๊บมันจะมีแร่ตัวหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าแร่ออมเนียมนะครับมนุษย์เนี่ยก็จะนำแร่ตัวนี้แร่ออมเนียมตัวนี้เนี่ยมาทำเป็นคล้ายๆว่าเป็นพลังงานหล่อเลี้ยงชีวิตมนุษย์ให้สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ต่อไปโดยการใช้ไอ้เจ้าตัวแร่เนี่ยครับแร่ออมเนียมเนี่ยนะครับแต่แล้ววันหนึ่งฮะอีแร่ตัวนี้อีแร่ออมเนียมเนี่ยก็เกิดการระเบิดตู้มขึ้นมาทำให้อารยธรรมมนุษย์เนี่ยบนดาวไอดาเนี่ยสูญสลายไปเกือบหมดฮะโหแล้วในใครที่ชอบนิยายแนวแฟนตาซีแบบแนวแนวแบบแนวจินตนาการแบบสุดขอบโลกอย่างเงี้ยผมมองว่า Tower of Fantasy เนี่ยอาจจะเป็นคำตอบหรือเปล่าฮะ จุดเด่นของเกมนี้จริงๆแล้วมันเรียกว่า Simulacrum นะครับ Simulacrum คือตัวละครนะครับที่มีให้เลือกมากมายหลายแบบแล้วเนี่ยมันยังมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกัน ตัวละครเนี่ยนะครับเราเองเนี่ยจะต้องค้นหาแล้วก็จับจองฮะค้นหานู่นนี่เอามาอยู่ในทีมของเรา มันสามารถที่จะอัปเกรดอาวุธอัปเกรดเลเวลให้ตัวละครเพื่อให้สามารถตะลุยไปสถานที่ต่างๆนานาภายในแบบโลกใหม่อย่างดาวไอดาเนี่ยโอ้โหแค่คิดก็น่าสนุกแล้วครับ แน่นอนครับเกมดีและฮิตขนาดนี้ครับ Tower Fantasy เนี่ยนะเขาก็มีการอัปเดตเนื้อหามาใหม่แบบเรื่อยๆแล้วแน่นอนครับเกมที่ดีคือเกมที่ต้องอัปเดตใช่ไหมอัปเดต สองจุดหนึ่ง เนี่ยที่มีชื่อว่าหลินมาแล้วนะครับหลินหลินนี่ไม่ชื่อตัวละครนะหลินมาแล้วอัปเดตใน Tower of Fantasy เวอร์ชันล่าสุดคือ สองจุดหนึ่ง ครับพร้อมกับ map ใหม่คือเขาวงกตสุดสับสนนั่นเองฮะตัวละครหลินเนี่ยนะครับเป็นหญิงสาวที่ใช้พัดเนี่ยในการที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะทำลายล้างศัตรูอะไรอย่างเงี้ยเหรออารมณ์เหมือนฆ่าศัตรูด้วยพัดอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้พัดเนี่ยได้อย่างแบบโหสุดยอดเก่งมากๆเลยแล้วก็มีธาตุพิเศษอีกคือ damage เหนือมนุษย์ซึ่งเป็นตัวละครเดียวในเกม Tower of Fantasy ด้วยที่สามารถใช้ธาตุไอ้ตัวนี้ได้คือ damage เหนือมนุษย์เนี่ยแล้วก็ใช้พัดด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครเจ้าหลินเนี่ยนะน้องหลินเนี่ยน้องหลินเนี่ยมาครอบครองเนี่ยก็สามารถที่จะหาได้อันนี้มันหาได้นะจากตู้กาชา หรือว่าคำสั่งซื้อพิเศษนะครับ ซึ่งคำสั่งซื้อพิเศษเนี่ยมีทั้งอาวุธและแมทริกประจำตัวด้วย ซึ่งตู้กาชาเนี่ยจะบรรจุหลินไว้ด้วย ช่วงเวลาการเปิดนะครับก็คือจะเปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเป็นต้นไปอะเนาะ นอกจากหลินที่เป็นตัวละครใหม่แล้วเนี่ยคุณจะได้พบกับแผนที่ใหม่ด้วยก็คือเขาวงกตสุดสับสนด้วย เป็นดินแดนใต้ภพที่ถูกลืมใต้เมืองพีระมิดมิเรเรียนั่นเอง ซึ่งว่าไอ้เมืองเนี้ยโดยมีการแบ่งความลึกเป็น สาม ชั้นนะครับ แบ่งความลึกเป็น สาม ชั้นครับ คุณจะได้พบกับ monster และบอสคาลตันแล้วก็ฮาร่าฮะ ผมมองว่าน่ากลัวแน่นอนนะระหว่างคาไอ้คาลตันกับฮาร่านะครับเนี่ยแน่นอนฮะถ้าเราเจอบอสมันก็ต้องมีทรัพยากรรออยู่ใช่ไหมครับ มันจะมีทรัพยากรฟรีมากมายนะครับที่ได้จากการแก้ปริศนาต่างๆนั่นเองมันจะมีเกมให้เล่นมีนู่นมีนั่นให้แล้วก็ผลลัพธ์ก็จะเป็นทรัพยากรฟรีนั่นเองนะครับมีทรัพยากรด้วยเนาะแต่สำหรับใครอยากจะลอง map ใหม่เนี่ยเพื่อที่จะพิชิตไอ้เขาวงกตสุดสับสนเนี่ยแล้วก็ได้ปราบบอสไอ้คาลตันกับฮาร่านี้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยตัวเลเวลของตัวละครเนี่ยก็ควรมีประมาณตั้งเลเวลเจ็ดสิบห้าขึ้นไปนั่นเองนะครับ Tower of Fantasy เนี่ยก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจอย่างที่ผมบอกนะมีความหลากหลายเยอะแล้วก็เป็นเกมที่ดูภาพแล้วโอ้โหภาพสวยด้วยแล้วก็น่าสนุกด้วยนะครับดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ผ่าน App Store ถ้าคุณใช้ iPhone รวมถึง Play Store ถ้าคุณใช้ Android นะครับแล้วก็ พี ซี นะครับ พี ซี เนี่ยดาวน์โหลดผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับแล้วก็บน Steam ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอต่อไปว่ามันจะเปิดในส่วนของ Epic Game Store ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยผมเองต้องขอตัวไปเล่นก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Tower of Fantasy ตรงนี้จะมันขนาดไหนเดี๋ยวผมว่าผมจะลองเล่นให้ดูด้วยไปดูกันฮะ โอ้ว้าวโอ้ภาพนี้เลยเหรอโอ้ว้าว นี่เป็น Tower of Fantasy อุ๊ย โอ้ โอ้ยเอาดี โอ้โหถ้าเกมนี้มาตอนกูเป็นเด็กนะโอ้ย